สวัสดีครับ พบกับ AKP Custom Wheel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับผม เป็นล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว เป็นล้อ XF นะครับ XF Off Road แบรนด์แท้จากอเมริกานะครับ นำเข้ามาในประเทศไทย ล้อจะเป็นสเปค ยี่สิบสอง นะครับ กว้าง สิบสอง Offset ลบ สี่สิบสี่ นะครับ สำหรับรถกระบะที่ชอบแต่งสไตล์อเมริกาล้อยื่นๆ ก็จะจับคู่กับยางนะครับ ยางขนาด สามสิบสาม นิ้ว นี่นะครับ ยางขนาด สามสิบสาม นิ้ว กว้าง สิบสองจุดห้า นะครับ เป็นยางมือสอง แล้วก็ล้อมือสองนะครับผม ลายของดอกยางก็จะประมาณนี้นะ นี่นะครับ ลายของดอกยางประมาณนี้นะครับ แก้มยางก็จะเป็นลายเหมือนตัวคล้ายๆตัว เอ็ม นะครับผม เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ท่านใดที่สนใจล้อยางมือสองนะครับ ล้อใหญ่ๆสไตล์อเมริกานะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ AKP Custom Wheel ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า เก้า นะครับ ผมชื่อโก้นะครับ เป็นแอดมินอยู่ที่เพจนี้นะครับ ก็นำเสนอเผื่อพี่ๆน้องๆสนใจนะครับ อยากจะลองเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนแนว จากที่เคยขับกระบะซิ่งเตี้ยๆหรือว่าขับแนวออฟโรดขอบ สิบหก อยากลองขอบ ยี่สิบสอง สไตล์ล้อยื่นๆ ก็ติดต่อผมมาได้เลยครับ สินค้าของเราก็คัดสรรมาเลยครับ คุณภาพดีแล้วก็สภาพค่อนข้างเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดู milling ครับ milling งานก็ยังไม่ขึ้นขี้เกลือเลยครับ ล้อค่อนข้างใหม่มากเลย สนใจทักมานะครับ ทั้งหมดนี้เบิกใหม่เบิกอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ชุดนี้จัดไปเลย ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทครับ ใส่ถ่วงฟรีครับ ตกแต่งซุ้มล้อให้ฟรีครับ สนใจทักทายมานะครับ ขอบคุณครับผม